ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูที่เราชงจาก moka pot นี่แหละค่ะหรือว่าหม้อต้มกาแฟค่ะ คือกินกาแฟเข้มแล้วก็ด้วยความที่มันมีโรบัสต้าผสมอะค่ะจริงๆแล้ว moka pot ไม่ใช่ว่าทำกาแฟไม่อร่อยนะอร่อยมากเลยอะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟสดนะคะที่เราชงจาก moka pot นี่แหละค่ะหรือว่าหม้อต้มกาแฟค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นเมนูกาแฟเย็นกันค่ะแต่ว่าจะเป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์แล้วนะคะเพราะว่าคนถามเข้ามากันเยอะมากเลยว่าอยากจะได้สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะเน่ก็เชื่อว่าก็จะเป็นแก้วขนาดที่ส่วนใหญ่เลยจะใช้กันใช่ไหมคะทีนี้ค่ะพอมาเป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ตัว moka pot ที่เน่ใช้ค่ะเน่ใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็นตัว moka pot Express ขนาด 6 cup เพราะว่าพอเป็น 22 ออนซ์นะคะเราก็อยากที่จะได้กาแฟที่มีความเข้มข้นนะคะถ้าหากว่าเราใช้เป็นไซส์ 3 cup อะค่ะด้วยตัวบาสเกตที่ใส่กาแฟเนี่ยคืออันนี้สำหรับ Oriental Coffee นะคะคือเนี่ยก็คือมองว่าเราอาจจะได้กาแฟที่ความเข้มข้นไม่เพียงพอเพราะว่าพอเป็น 22 ออนซ์ต้องเพิ่มทั้งน้ำแข็งต้องเพิ่มทั้ง ความหวานอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะถ้าหากว่ากาแฟเราเข้มไม่พอเดี๋ยวมันก็จะไม่อร่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นค่ะนี่เลยใช้เป็นอันนี้นะคะ moka pot 6 cup แล้วก็กาแฟวันนี้ที่เน่จะใช้ค่ะเน่ใช้เป็นตัว Extra Strong นะคะ Extra Strong เนี่ยก็คือจะเป็นกาแฟที่เราผสมอาราบิก้ากับโรบัสต้าเข้าด้วยกันเพื่อเอาความหอมความเข้มของกาแฟทั้ง2ตัวค่ะเข้ามาผสมกันช่วยกันให้แบบว่าอร่อยมากยิ่งขึ้นแต่ว่าถ้าหากว่าใครจะชอบเข้มมากเข้มน้อยยังไงเลือกกาแฟของตัวเองได้เลยนะคะสำหรับตัวแก้ว 22 ออนซ์นะคะสูตร moka pot 6 cup อะค่ะคือเน่ก็ได้ทำการทดสอบกาแฟมาแล้วนะคะว่ากาแฟในปริมาณที่เน่ชอบอะค่ะคือเน่ใส่อยู่ที่ประมาณ 22 กรัมนะคะเพราะฉะนั้นพอเราเริ่มต้นทำกาแฟค่ะนั่นแสดงว่าพอเป็นแก้ว 22 ออนซ์แก้ว moka pot 6 cup ตัวนี้เนี่ยเน่จะใช้กาแฟสูตรละ 22 กรัมทุกสูตรเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะเป็นเอสเพรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้แล้วก็มอคค่าเหมือนเดิมเลยค่ะ กาแฟ 22 กรัมก็เริ่มชั่งมาเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าสุดท้ายแล้วค่ะพอเราตักไปบ่อยๆอะค่ะ เราก็ไม่ต้องชั่งแล้วค่ะพอต่อไปเพราะว่าเราจะรู้ปริมาณกาแฟที่เราใช้แล้ว ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็บดเลยนะคะอันนี้เราปรับเฟืองบดปรับอะไรมาเรียบร้อยแล้วค่ะตามคลิปที่ผ่านมานะคะที่เน่ได้แชร์ไว้แล้วอะค่ะเราก็กดเลยนะคะ ทีนี้พอเป็นเอสเพรสโซ่เย็นนะคะพอเป็นสูตรเอสเพรสโซ่เย็นนะคะคือสูตรแก้ว 22 ออนซ์เนี่ยเน่ใช้น้ำกาแฟอยู่ที่ 5 ออนซ์เพราะฉะนั้นพอเป็น 5 ออนซ์นะคะเน่ก็เลยจะใส่น้ำนะคะลงมาในถ้วยตวงเขาเนี่ยค่ะที่ 6 ออนซ์นะคะประมาณ 6 ออนซ์ถึง 6 ออนซ์ครึ่งได้เลยนะคะอันนี้ก็ใส่มาค่ะอยู่ที่ประมาณ 6 ออนซ์ กดน้ำร้อนนะคะ 6 ออนอย่าให้เกิน 6 ออนครึ่งนะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ เราใส่มาได้เลยค่ะ ก็ยังไงซะก็จะไม่เกินตรงวาล์วเขาแน่นอนนะคะ เสร็จแล้วเราก็กาแฟเราเนี่ยแหละค่ะมาใส่เลยนะคะ เราอาจจะมีตัว tamper นะคะ tamper พลาสติกเนี่ยค่ะ กดเบาๆก็ได้ค่ะ เพื่อที่ว่ากาแฟเรามันจะได้แบบลงไปพอดีพอดีนะคะ ถือว่าสูตรนี้ไม่ได้อัดกาแฟแน่นมากนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าแต่ละคนหาสูตรของตัวเองได้เลยนะคะ จะไม่อัดกาแฟก็ได้ จะแบบคือหาสูตรที่ตัวเองชอบได้เลย แต่อันนี้ก็คือเป็นสูตรที่เน่มาแชร์ให้นะคะ ก็ใส่น้ำร้อนนะคะ 6 ออนค่ะ แล้วก็ผงกาแฟที่ 22 กรัมค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้น้ำกาแฟมาประมาณ 5 ออนนะคะสำหรับทำเมนูเอสเปรสโซ่เย็นค่ะอันนี้นะคะนี่ก็กดเรียบร้อยแล้วในระหว่างจริงๆแล้วในระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟนะคะ เราสามารถมาเตรียมอัตราส่วนของเราได้เลยค่ะสำหรับเอสเปรสโซ่เย็นนะคะเนี่ยใช้นมผสมอะค่ะอยู่ที่ 2 ออนนะคะ 2 ออนนั่นก็คือหมายความว่าจะเป็นนมข้นหวานนะคะที่ 40 ml แล้วก็นมข้นจืดที่ 20 ml ค่ะ เดี๋ยวเน่ก็มาเตรียมเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะใช้เป็นแก้วตวง 2 ออนนะคะ 2ช็อต ใส่มาเลยค่ะ แก้วเดียวเลยค่ะ เพราะว่าพอเป็นสูตร 22 ออนอ่ะ ส่วนมากเลยนมผสมที่เน่ใช้อะค่ะ เน่ใช้อยู่ที่ 2 ออนนี่แหละนะคะ เป็นเรียกว่าเป็นหวานปกติของ Oriental Coffee เรานะคะสำหรับสูตรแก้ว 22 ออน รอไว้เลยค่ะ เดี๋ยวน้ำกาแฟเขาก็จะออกมา โอเคค่ะ น้ำกาแฟก็เริ่มออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราได้น้ำกาแฟที่ประมาณ 5 ออนกันหรือเปล่านะคะ แล้วเราก็รอจนเขาเสียงเงียบค่ะ ในระหว่างนี้ถ้าเราใช้เตาไฟฟ้านะคะ เราเบาเขาก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันยังมีความร้อนจากเตาอะค่ะที่สะสมอยู่นะคะ ช่วยดันน้ำกาแฟให้ขึ้นมาอยู่อีกนะคะ รอจนเงียบนะคะ น้ำกาแฟเงียบแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราได้กาแฟเนี่ยที่กี่ออน เห็นไหมคะว่าก็ใกล้ๆกับ 5 ออนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้น้ำกาแฟมาใกล้ๆ 5 ออนเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเทใส่เลยนะคะ นี่เอสเปรสโซ่เย็นของเรา ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ดูสีกาแฟของเรา เนี่ยค่ะ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ พอชงเสร็จเราชิมเลยก็ได้นะคะ ชิมเลยละกัน ไม่รอแล้ว ต้องบอกว่า อารมณ์แบบคือกินกาแฟเข้มแล้วก็ด้วยความที่มันมีโรบัสต้าผสมอะค่ะมันก็จะเข้มๆนะคะแล้วก็ไม่ไหม้นะคะไม่ได้ขมไหม้นะคะแต่คือกลายเป็นเข้มแล้วก็หวานมันเนี่ยว่ากำลังโอเคนะคะแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะได้แบบเข้มมากน้อยก็ปรับเพิ่มที่ปริมาณกาแฟเอาก็ได้นะคะใส่แบบตอนนี้เนี่ยใช้22กรัมอาจจะลดเป็น20หรือเพิ่ม25อะไรแล้วแต่เราเลยนะคะแต่สำหรับเนี่ยคือณตอนนี้โอเคแล้วเพราะนั้นก็คือแต่ละท่านก็ไปปรับสูตรตามกาแฟของตัวเองได้เลยนะคะทีนี้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูต่อไปเป็นอเมริกาโน่เย็นกันนะคะเดี๋ยวเน่เอาไปล้างก่อนค่ะ ทีนี้พอเป็นอเมริกาโน่เย็นนะคะก็เหมือนเดิมค่ะชั่งกาแฟเลยค่ะ22กรัม ก็จะอยู่ที่ประมาณ3ช้อนนิดๆนี่ก็ใส่มาเลยนะคะ พอเราได้มาแล้วนะคะกาแฟเราก็บดเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะผงกาแฟเสร็จแล้วค่ะอเมริกาโน่นะคะนี่ต้องการน้ำกาแฟ4ออนซ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็คือจะใส่น้ำร้อนมาในนี้นะคะประมาณ5ออนซ์ประมาณ5ออนซ์ครึ่งแล้วกันค่ะ5ออนซ์ถึง5ออนซ์ครึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะใส่ลงมาเลย เสร็จแล้วเราก็กาแฟเรานะคะใส่ เนี่ยค่ะก็จะมีความง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ พอเราเกี่ยวได้นิดนึงเราก็ดึงเขาขึ้นมาได้แล้วนะคะ แล้วก็หมุนให้แน่นค่ะ อเมริกาโน่นะคะก็คือกาแฟดำค่ะพอเป็นกาแฟดำเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็คือจะเตรียมน้ำกาแฟที่4ออนนะคะพอ4ออนแล้วเนี่ยเราก็จะถ้าหากว่าเราต้องการอเมริกาโน่ที่ไม่หวานเลยก็คือเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำแก้ว22ออนนะคะส่วนเขาก็คือเราเติมน้ำจนครบ8ออนนะคะแล้วก็ถ้าเราชอบหวานมากหวานน้อยเราก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูเดี๋ยวเราจะทำเป็นสูตรแบบหวาน กำลังอร่อยแล้วกันนะคะจะใส่น้ำเชื่อมที่1ออนเดี๋ยวเรารอน้ำกาแฟออกมาก่อนค่ะ ครีมมาออกมาสวยงามมากเลยเห็นไหมเดี๋ยวนี้ปิดก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะพุ่ง ปิดก่อน แล้วก็เบาไฟนิดนึงนะคะ รอจนเสียงเขาสงบนะคะ โอเคสงบแล้วนะคะเรามาเทดูค่ะเราได้ประมาณ4ออนไหม นี่เห็นไหมคะประมาณ4ออนเลยเห็นไหมคะนี่ก็คือเราสามารถกะปริมาณได้เลยค่ะซึ่งเวลาที่เราทำแบบนี้มันจะทำให้เราได้กาแฟที่เข้มข้นทุกแก้วเลยนะคะเพราะว่าปริมาณของเราอ่ะคือเราใส่กาแฟเท่ากันทุกแก้วแต่เราแค่วัดน้ำให้มันไม่เท่ากันทีนี้สมมุติว่าเน่จะทำให้มันมีความแบบว่าเป็นอเมริกาโน่ที่หวานนะคะเน่ใส่น้ำเชื่อมมา1ออนค่ะนี่ก็ใส่มาเลยนะคะน้ำเชื่อม1ออนเพราะฉะนั้นคือใครอยากได้หวานมากหวานน้อยก็ปรับเอาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่านะคะเนี่ยก็จะเติมมาจนถึง8ออนค่ะอันนี้ก็เติมเลยนะคะ8ออน แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ได้เลยค่ะ ดูสีแบบว่าสีสะใจมากเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า อร่อยนะเนี่ย อารมณ์เหมือนกินโอเลี้ยงที่แบบไม่ไหม้นะแบบคือเข้มๆอ่ะ อย่างนั้นเลย เข้มๆหวานๆ ไม่หวานเจี๊ยบนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาพาทำเมนูคาปูชิโน่กันบ้างค่ะ เพราะฉะนั้นพอเวลาลูกค้าสั่งคาปูชิโน่ค่ะ สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยก็คือทำฟองนมนะคะ ตอนนี้นะคะเนี่ยก็เอาเหยือกปั๊มฟองนมมาค่ะ แล้วใส่นมสดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ครึ่งเหยือกค่ะ แล้วเราก็มาปั๊มได้เลยนะคะ ปั๊มง่ายๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ เนี่ยพอเราเปิดฝาขึ้นมาเราก็จะได้เป็นนมอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราเอาเขาไปแช่เย็นก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเซตตัว เดี๋ยวนี้ไปแช่เย็นก่อนนะคะ พอเป็นคาปูชิโน่ก็เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราเตรียมฟองนมเรียบร้อยค่ะ เราก็มาตักกาแฟ บดได้เลยค่ะ 22 กรัมเหมือนเดิมนะคะน่ะประมาณนี้เลยเห็นไหมคะ พอเรากะปริมาณของกาแฟได้ค่ะ จริงๆแล้วพอเราตักไปมันก็จะเท่าเดิมเท่าเดิมทุกแก้วนะคะนี่ก็ใส่มาเลย น้ำกาแฟของคาปูชิโน่นะคะ เราต้องการกาแฟที่ 4 ออนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใส่น้ำเหมือนกับอเมริกาโน่เมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือประมาณ 5 ออนครึ่งนะคะ เราก็ใส่น้ำลงมา 5 ออนครึ่งค่ะ ประมาณ 5 ออนถึง 5 ออนครึ่งนะคะ ได้หมด เสร็จแล้วเราก็เอากาแฟค่ะ มาใส่ เหมือนเดิมเลย ทำเหมือนเดิมเลย จริงๆพยายามเกลี่ยให้กาแฟเขาค่อนข้างเสมอกันนะคะ จะดี เหมือนเดิมเลยค่ะ ในระหว่างนี้เมื่อกี้นี้คือเน่เปิดความร้อนรอไว้แล้วนะคะ เพราะว่าเตาจะได้ร้อนเร็วๆ พอเป็นคาปูชิโน่ค่ะ คาปูชิโน่เนี่ยความหวานปกติของเราเราก็คือจะใช้มาเป็นนมผสมนะคะ ที่ 2 ออนเหมือนเดิมค่ะ 2 ออนก็เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ก็คือนมข้นหวาน 40 ml แล้วก็นมข้นจืด 20 ml นะคะอันนี้ก็เตรียมรอไว้เลยค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟแล้วก็มารอนมผสมได้เลยนะคะ บีบแล้ว 2 ออน ถ้าหากว่าเราอยากได้หวานมากหวานน้อยเราก็เพิ่มรสเอาได้นะคะ อย่าลืมนะว่าเวลาที่เราลดหวานน้อยอะค่ะ ลดนมผสมเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องเพิ่มนมสดแทนนมผสมด้วยนะคะ อันนี้ห้ามลืม ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราลดหวานเราคือความมันลดลงไปด้วย เราอยากให้เขาหวานน้อยแต่มันปกตินะคะ มาแล้วนะคะ น้ำกาแฟของเรา คือถ้าหากว่าเราวอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ คือเขาก็จะไม่ช้านะ จริงๆแล้ว ถือว่าก็ไม่ได้ช้ามากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวพุ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเสียงเงียบไปแล้วเราก็มาเทได้เลยค่ะ ว่าเราได้น้ำกาแฟ4ออน นะเห็นไหม4ออนพอดีพอดีเนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็ได้น้ำกาแฟนะคะ4ออนพอดีเลย นี่ก็ใส่เลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากเราจะมาผสมในแก้วต้องเอาของเย็นรองพื้นก่อนนะคะ เทกาแฟก่อนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแก้วร้อนเกินไป เราพอเป็นคาปูชิโน่นะคะ เราก็คือจะใส่น้ำแข็งไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ แล้วเราก็ไปเอาฟองนมที่เราตีไว้เมื่อกี้ค่ะ อันนี้นะคะ ฟองนมที่เน่ตีไว้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นพอเราได้กาแฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นี่เห็นไหมฟองนมที่เราตีไว้เมื่อกี้ค่ะ เนียนกิ๊บเลยใส่เลยนะคะ นี่ เป็นไง น่ากินเนาะ เชิบ นี่ค่ะ คาปูชิโน่เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาทำเสร็จแล้วเราชิมเลยค่ะ รอบนี้ ชิมเลยชิมเลย โอ้ คืออร่อยเนี่ย จริงๆแล้ว moka pot ไม่ใช่ว่าทำกาแฟไม่อร่อยนะ อร่อยมากเลยอะ แล้วก็ง่ายด้วยเนาะ ต่อไปนะคะ ลาเต้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กาแฟ 22 กรัมค่ะ เห็นไหมแต่ละสูตรเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่เงี้ยค่ะ ถ้าเป็น 96 ออนซ์ก็ปริมาณเท่าเดิม 22 ออนซ์ก็ปริมาณเท่าเดิมประมาณ 2 ช้อนกับอีกเกือบเกือบเต็มช้อนนะคะ ต่อไปพอเรานิ่งแล้วมือเรานิ่งจริงแล้วตาชั่งไม่ต้องใช้เลยนะคะ แต่นี้นี่คือเน่มาทำให้ดูค่ะว่า มันง่ายๆอย่างนี้แหละ แต่ว่าเครื่องบดของเราต้องมั่นใจนะคะ ว่าเป็นเครื่องบดที่ใส่เข้าไปเท่าไหร่ออกมาเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเน่ลองชั่งให้ดูค่ะว่าเครื่องบดอันนี้เนี่ยเราได้กาแฟออกมาเท่าไหมไหนเห็นไหมคะก็ประมาณ 22 เมื่อกี้ก็ใส่ไปประมาณนี้เลยค่ะ 22 นิดๆเห็นไหมคะออกมาหมดเลย พอเป็นลาเต้นะคะลาเต้ค่ะเราจะใช้น้ำกาแฟนะคะสูตรแก้ว 22 ออนซ์เนี่ยที่ 3 ออนซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใส่น้ำร้อนมาค่ะที่ประมาณ 4 ออนซ์ถึง 4 ออนซ์ครึ่งนะคะนี่ก็ใส่มาเลย ประมาณนี้ เห็นไหมคะทำทีละแก้วละแก้วอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆแบบนี้เลย พอเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็คล่องเองอะค่ะค่อยๆฝึกไปนะคะ ไม่ยากค่ะ moka pot เป็นอะไรที่แบบว่าทำกาแฟได้ง่ายมาก ในระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟนะคะสำหรับเมนูลาเต้อะค่ะ แก้ว 22 ออนซ์เนี่ยรวมแล้วให้ได้ 8 ออนซ์น้ำกาแฟเดี๋ยวเราจะเอา 3 ออนซ์เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเป็นลาเต้ที่ไม่หวานเลยเนี่ยก็จะใส่นมสดอย่างเดียวค่ะมาที่ 5 ออนซ์นะคะแต่ว่าถ้าเราต้องการเป็นแบบหวานมันปกติเลยเนี่ยก็คือสูตรของเราก็คือจะเป็นนมผสม 2 ออนซ์เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นพอเป็นนมผสม 2 ออนซ์ค่ะแน่นอนค่ะนมสดเราก็จะต้องเหลือเท่าไหร่คะ 3 ออนซ์นะคะเดี๋ยวเน่ทำเป็นแบบหวานปกติแล้วกันจะได้เห็นภาพง่ายๆนะคะ หวานปกตินมผสม 2 ออนซ์ค่ะ ใส่มาเลยนี่นะคะ 2 ออนซ์ น้ำกาแฟใกล้จะมาแล้วค่ะ พอเตาเราร้อนนะคะก็คือมันจะเร็วนะคะ ทีนี้ในระหว่างนี้ยังไม่มาใส่นมสดต่อนะคะนมสด 3 ออนซ์ค่ะ นี่นะคะใส่เลย เสร็จแล้วเราก็รอกาแฟเลยค่ะ เห็นไหมว่าพอเราทำงานแบบมีระบบนะคะมันก็ ทำให้เราทำงานเรียกว่าไม่ช้านะ ถ้าเราขายเราก็อาจจะมีหลายๆเตานะคะหลายๆเตาหลายๆตัวก็เรียกว่าไม่น่าจะช้าค่ะก็ไปได้นะคะ เดี๋ยวเราก็รอจนน้ำกาแฟออกมาจนหมดนะคะเสียงเขาเงียบไปนะคะ พอเสียงเงียบแล้วเรามาเทดูเลยนะคะเราได้3ออนไหมนี่ เห็นไหม3ออน กำลังดีเลยเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็เทเลยนะคะ ลาเต้เราเย็นเราก็ได้แล้วค่ะเรียบร้อยแล้วง่ายไหมแค่นี้เองค่ะ แน่นอนเราจะได้เป็นกาแฟที่เข้มๆนุ่มๆหวานๆมันๆนะคะ อร่อยแน่นอน นี่เห็นไหมสีของกาแฟนะคะถ้าเราสังเกตดีๆนะคะแต่ละแก้วแต่ละแก้วสีไม่เหมือนกันเลยนะคะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมลาเต้กันเขาก็จะสีอ่อนๆหน่อยๆนุ่มๆนะคะกาแฟตัวเดียวกันเลยนะ อารมณ์เหมือนแบบ เป็นนมกาแฟเข้มๆเลยค่ะ ดีหวานๆด้วยนะแต่จริงๆต้องบอกว่าถ้าสำหรับนี่คือหวานไปหน่อยแต่ว่าน่าจะชอบหลายๆท่านนะคะที่ชอบความหวานมันนุ่มๆกาแฟแต่ไม่ได้กลบกลิ่นกาแฟนะคะได้เลยเดี๋ยวเมนูต่อไปเรามาทำเป็นมอคค่ากันค่ะ เหมือนเดิมค่ะมอคค่านะคะแก้ว22ออนก็22กรัมค่ะเห็นไหมมันก็จะเหมือนเดิมอยู่อย่างนี้แหละ อ่ะนี่ก็ใส่มานะประมาณเกือบ3ช้อนค่ะ พอเราใส่ประจำประจำมาค่ะมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะก็จะไม่ค่อยแบบว่า มากน้อยเกินไปนะคะจะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็ ใส่ไปเลย แล้วก็บดเลยค่ะมอคค่านะคะเนี่ยต้องการน้ำกาแฟ4ออนซ์เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมค่ะเราจะใส่น้ำร้อนมาที่5ออนซ์ถึง5ออนซ์ครึ่งนะคะใส่โลด พอได้แล้วนะคะใส่เลยค่ะ แล้วเราก็เอากาแฟเรานะคะมาใส่ได้เลย moka pot ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับแบบว่าท่านที่อยากเปิดร้านกาแฟแต่ไม่สะดวกที่จะมีเครื่องชงกาแฟนะคะหรืออยากจะเปิดเป็นแบบให้มันเป็นมาอีกสไตล์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แบบว่าไม่เหมือนกับร้านที่เขาใช้เครื่องชงกาแฟหรือว่าเราอยากจะลงทุนน้อยๆหน่อยก็ใช้เป็น moka pot หรือว่าหม้อต้มกาแฟได้นะคะเพราะว่ามันก็คือลงทุนไม่มากเหมือนเครื่องชงค่ะแต่เราก็ต้องมีเทคนิคแบบนี้แหละค่ะเนี่ยก็เลยมาแชร์เทคนิคให้นะคะเน่ได้มีการเปิดไฟรอเอาไว้แล้วนะคะเราก็รอแป๊บเดียวค่ะทีนี้พอเป็นมอคค่าเย็นค่ะส่วนมอคค่าเย็นเราก็จะต้องมีโกโก้ผสมนะคะแก้ว 22 ออนซ์นะคะ 22 ออนซ์เนี่ยเน่ก็จะมีตัวโกโก้ผสมอะค่ะโกโก้ผสมเนี่ยจะใส่มาที่ 2 ออนซ์นะคะก็ดูสูตรโกโก้ผสมได้นะคะในคลิปที่ผ่านๆมานะคะ แก้ว 22 ออนซ์ใส่โกโก้ผสม 2 ออนซ์อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็นมผสมค่ะ นมผสมเนี่ยจะใส่มาที่ 1 ออนซ์นะคะ หรือว่าเป็นนมข้นหวาน 20 ml แล้วก็ข้นจืด 10 ml เรียกว่าแก้วนี้เข้มข้นหวานมันทั้งโกโก้ทั้งกาแฟกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน มาแล้วนะคะน้ำกาแฟของเราเห็นไหมพอเขาเริ่มมาจริงๆเราจะปิดเลยก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีด้วยแรงดันน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็จะมีการแบบพุ่งๆหน่อย เราก็ปิดเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ออกมาจนหมดเองแหละ เราก็รอฟังเสียงไปนะคะ พอน้ำกาแฟเขาเริ่มออกเราสามารถที่จะเบาไฟได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแรงดันมันจะพุ่งแรงเกินไปอะค่ะเนี่ยก็เบามาอยู่ประมาณ อย่างอันเนี้ยเตาอันเนี้ยที่เบอร์5อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็จะเบาอยู่ประมาณเบอร์3อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณแค่ไฟออกไฟกลางประมาณเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งค่ะ เราก็ปิดได้ เพราะว่าความร้อนเขายังอยู่นะคะ แต่ว่าพอเป็นแก้ว 22 ออนซ์ค่ะเนี่ยจะแบบให้เป็นไฟกลางอยู่ประมาณนึง เพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวด้วยความที่ว่ากว่าน้ำมันจะผ่านกาแฟขึ้นมาเยอะๆได้เนี่ยค่ะ มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่งั้นถ้าเราปิดเร็วอะเดี๋ยวเขาจะ ขึ้นไม่หมดนะคะ ปล่อยเขาจนเขาเงียบ หรือถ้าเราเปิดดูก็คือเรียกว่าหมดแล้วอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ พยายามดันสุดฤทธิ์เสร็จแล้วเราก็มาเทได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ4 ออนซ์นะคะ อันนี้เราก็ได้น้ำมาที่ประมาณ4 ออนซ์นะคะอันนี้ก็ใส่มาเลย ก็อย่างที่เราตวงอะค่ะ เราตวงน้ำนะคะ ตวงเท่าไหร่เท่าไหร่ เราอยากได้น้ำเท่าไหร่เราก็ตวงเอานะคะ สีของมอคค่าก็โห คือ ทั้งเข้มโกโก้ทั้งเข้มกาแฟค่ะ เสร็จแล้วเราก็มา top หน้าด้วยนมสดนะคะ เมนูมอคค่ามีความ top หน้านมสดก็ได้นะ หรือว่าเราจะเป็น top หน้าด้วยฟองนมได้หมดนะคะ ใครอยากจะ top หน้าฟองนม top หน้านมสดได้หมดนะคะเดี๋ยวนี้ชิมดีกว่ามอคค่าเรียบร้อยละง่ายๆแบบนี้เห็นไหม ไม่ยากเลย มีความโกโก้มีความกาแฟ สูตรนี้ต้องบอกว่าไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะ หวานกำลังแบบเรียกว่าน่าจะหวานกำลังแบบหลายๆคนชอบเลยแหละ คือมีทั้งความเข้มของโกโก้ ความเข้มของกาแฟ มาหมดเลยค่ะ ค่ะนี่ก็มาแชร์ให้เห็นไหมคะ 5 สูตรง่ายๆเลยค่ะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ กาแฟสดที่เราทำจาก moka pot นะคะหม้อต้มกาแฟ moka pot สามารถทำกาแฟอร่อยๆได้นะคะก็โอเคได้มาแชร์ให้แล้ว ถ้ายังไงแล้วนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ทำแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ มาคอมเมนต์กันที่ข้างล่างได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยนะคะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร อยากจะมีคำถามอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆมาแชร์มาตอบให้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะแล้วก็กด Subscribe Oriental Coffee กันหรือยังคะกดด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้5สูตรกาแฟสดแก้ว 22 ออนซ์ค่ะจาก moka pot นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะขอบคุณค่ะ